ครับของรายการเพชรบูรณ์บ้านเรา ไอแคนบอกข่าวนะครับมาถึงพาณิชย์บอกข่าวครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดคุณสุพลศรีทับทิมเข้าสายมาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับเช้านี้เชิญครับ
ครับผมครับช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวสารนะครับมีเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่หลายๆจังหวัดรวมทั้งเพชรบูรณ์ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งเจ้าหน้าที่และก็มูลนิธิอาสาสมัครต่างๆที่ช่วย แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับขณะเดียวกัน ก็ขอให้ประชาชนช่วยระมัดระวังนะครับบางพื้นที่มีน้ำป่าไหลหลากอย่างฉับพลันนะครับระวังบุตรหลานไปเล่นน้ำเล่นอะไรแล้วก็เห็นในข่าวบางทีบางจังหวัดรวมทั้งวันนี้ก็เห็นข่าวของเพชรบูรณ์ก็มีที่กำลัง ตามหากันอยู่สูญหายไปนะครับแถวๆวังโป่งที่ที่เล่นน้ำนะครับก็ก็ยังไงดูแลบุตรหลานนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
สำหรับโควิด สิบเก้า นะครับถึงจะทิศทางลดลงแต่ก็ยังตัวเลขสูงอยู่นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้ประเทศไทย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายนะครับเป็นประชาชนทั่วไป หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ราย เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายแล้วก็เสียชีวิตก็ยังหนึ่งร้อยสามสิบหกรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระมัดระวังกันต่อไปต่อเนื่องนะครับก็ อย่าลืมหน้ากากอนามัยออกจากบ้านอย่าลืม หน้ากากแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับแล้วก็ อย่าเข้าใกล้บุคคลอื่นมากจนเกินไป ใครมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมก็อย่าลืมแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเข้ารับฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับวันนี้ก็ฝากโดยเฉพาะอีกอย่างก็คือ พืชสมุนไพรไทยนะครับ ตามนโยบายของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านผู้ว่า กิจคงเมืองนะครับท่านอยากจะให้ปลูกโดยเฉพาะฟ้าทะลายโจรนะครับก็ปลูกทุกบ้านเยอะๆนะครับหน้านี้หน้าฝนก็พักเดียวก็แตกเต็มนะครับสามารถบริโภคสร้างความแข็งแรงนะครับสร้างภูมิคุ้มกันนะครับนี่ก็ฝาก ท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับราคาสินค้าเกษตรวันนี้นะครับข้าวเปลือกเจ้าช่วงนี้เริ่มออกแล้วนะครับออกเริ่มออกเยอะขึ้นนะครับเกี๊ยวสดก็ยัง หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ข้าวเปลือกแห้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ เจ็ดพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็ชนิดฝักห้าบาท ข้าวโพดเมล็ดความชื้นสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ ต่อกิโลกรัมนะครับข้าวโพดเมล็ดแห้ง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เก้าบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับปีนี้ข้าวโพดราคาสูงต่อเนื่อง ครับสำหรับราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักนะครับ กะหล่ำเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำวันนี้ลงมาจากเมื่อวานสามบาทต่อกิโลลุยสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ผักชีลาวเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวขึ้นมาสิบห้าบาทนะครับ ขึ้นช่ายแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมขึ้นช่ายขึ้นมาสิบบาทต่อกิโลนะครับผักบุ้งจีน ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนขึ้นมาแปดบาทต่อกิโลนะครับ ถั่วฝักยาวสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวราคาลงไปหนึ่งบาทต่อกิโลพริกป๊อปหกสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกป๊อปลงไปสิบห้าบาทต่อกิโลนะครับ พริกฮอตแดง สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียวยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมอันนี้ราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานคะน้ายี่สิบบาทต่อกิโลกรัมคะน้านี้ขึ้นมาสองบาทต่อกิโล มะเขือเปราะสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะขึ้นมาสามบาท ต่อกิโลกรัมนะครับขึ้นต่อเนื่องนะครับมะเขือเปราะ คะน้ายี่สิบบาทต่อกิโลกรัมคะน้านี้ขึ้นมาสองบาทต่อกิโล ขิงแก่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทต่อกิโลกรัมอันนี้เป็นเกรดคละนะครับเกรดคละถ้าคัดก็ก็คงประมาณอยู่แถวๆห้าหกสิบบาทนะครับ แตงกวาอ่าสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาขึ้นมาสองบาทต่อกิโลครับ ระกวางตุ้ง สิบถึงสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับหอมแดง สามสิบถึงสามสิบห้า บาทอันนี้ราคาส่งเท่ากับเมื่อวานนะครับ มะเขือพวงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็มีกะหล่ำดอกสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมก็เป็นราคาสินค้า เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับแล้วก็
ท่านท่าน ท่านท่านพาณิชย์ฮะ
ครับผม ครับผมครับ
เอ่อน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ ราคาพืชผัก ของจังหวัดเพชรบูรณ์ปรับตัวสูงขึ้นไหม
ครับขณะนี้เราก็จะเห็นว่า ทุกวันที่จะมีหลายๆชนิดขึ้นมาเนื่องจากพื้นที่ที่เป็นแหล่งเพาะปลูกนะครับทั้งของจังหวัดเพชรบูรณ์เองแล้วก็ของจังหวัดใกล้เคียงที่นำผลผลิตมาจำหน่ายที่ตลาดกลางสันติสุขเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือพื้นที่น้ำท่วมก็
ครับ ครับ
ของก็น้อยลงมันก็เข้าสู่ตลาดน้อยก็ราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
อืม ครับส่วนทางด้านราคาข้าวเปลือกปีนี้น่าเห็นใจพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางราคาจะปรับสูงมากกว่านี้ไหมครับในปีนี้
ครับก็แยกเป็นสองส่วนนะครับตอนนี้ข้าวเปลือกเนี่ยก็ถือว่าเพิ่งเริ่มออกนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไปออกมาในช่วงหน้าฝนนี่ก็อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องคุณภาพความชื้นนะครับขณะเดียวกันก็ทาง
ครับ ความชื้น ครับ
รัฐบาลนะครับก็โครงการประกันรายได้เกษตรกรของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ตั้งราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ต่อเกวียนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือที่พี่น้องขึ้นทะเบียนไว้ว่าข้าวจะออกช่วงนี้พอนำเข้าไปจำหน่ายราคาไม่ถึงราคาเป้าหมายก็ทางธกสก็จะโอนเงินโดยตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรที่เรียกว่าชดเชยส่วนต่างนั่นนะครับ
ครับ อืมครับครับก็ต้องขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ครับผมครับแล้วก็อีกอย่างนะครับวันนี้รถ
ครับ
จุดจำหน่ายเคลื่อนที่นะครับสินค้าราคาประหยัดนะครับช่วยบรรเทาผลกระทบจากทั้งโควิด สิบเก้า น้ำท่วมวันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนตาดกลอยนะครับตำบลตาดกลอยอำเภอหล่มเก่านะครับก็ใครอยู่ใกล้ๆเท่านั้นก็ไปอุดหนุนได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็จำหน่ายแปดจุดจุดละสองวันอันนี้ก็เป็นจุดที่สามแล้วนะครับมาที่หล่มเก่านะครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ